สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้ฝนบ่มาจ้ะออกมาแลนเล่นอยู่ทงหน้าได้เด้อค่ะมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำกุ้งสดนะคะใส่เส้นบะกุ้งหน่อยๆนะพี่น้องเน้นกุ้งเด้อค่ะมีสตอมีเม็ดกระถินนะคะผักเครื่องเคียงเฮาก็จะมีมะระขี้นกนะคะเห็นพี่น้องหลายคนถามว่าโอ้ยอยากเห็นอิหล่ากินมะระขี้นกอีกจัดให้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผักขายอดผักกระถินนะคะ มอคโคลีลวกกระเทียมโทนเด้อค่ะเด้อมาจ้ะมาแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บนะคะหลายคนถามหา นี่นะคะอาหารเสริมบำรุงสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋านี่เป็นกระชายขาวนะคะสูตรเข้มข้นเด้อพี่น้องเด้อเหมาะสำหรับคนที่อยากจะต้านทานโรคนะคะว่าจะเป็นไวรัสเด้อค่ะพี่น้องจ๋าปอดนะคะลดเชื้อลดการติดปอดลดปอดอักเสบนะคะหอบหืดเด้อแน่นหนาอกเด้อค่ะสามารถกินได้นะคะพี่น้องจ๋าวันละ2แคปซูลนะคะหลังอาหารเช้าเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสารสกัดเข้มข้นนะคะกระชายขาวสูตรเข้มข้นโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเปิดตัวนะคะ180 บาทจะส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะผู้ใดสนใจอยากรักษาสุขภาพดูแลปอดต้านสร้างภูมิคุ้มกันให้กับปอดเราแล้วก็ทักแชทมาเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเอาโซยตะรากันจ้ารายละเอียดพี่น้องทักแชทถามได้เลยนะคะ สินค้าตัวนี้สินค้าผลิตจากโรงงานมาตรฐานโรงงานเดียวกันกับกาแฟ B7 เด้อค่ะรับประกัน สุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะเอาสวด กุ้ง มากินกุ้ง เอ้า พี่น้องถามมาคือว่ากุ้งตัวพอดีข้ามเจ้าคือจัดไปจัก2หน่วย2ตัว3ตัวนะพี่น้องมันพอดีข้ามไม่ดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าในคลิปนะคะมันมีเวลาจำกัดกินโดนไปกะสิพากันบ่ม่วนนะคะก็เลยฟาดไปจัก2-3ตัวใน ตัวรวมกันเลยค่ะ โอ้ นัวคัก กรอบคือเก่าเหรอพี่น้อง ขมคักคือเก่า ตอนเช้ากะ เป็นตำปลาไหมคะ กินกับอีพ่ออีแม่กับเพจมิวสิกกินกับข้าวเจ้าเฮาแหละพี่น้อง กับทอดไข่เจียว ตอนเช้าตอนเที่ยงนะคะนี่แหละยามแลงล่ะก็มาจัดจักบุกเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะตอนมันเอา ฝนที่ตก เมื่อวานบ่ได้ลงคลิป เพราะว่า สามสาวพาวโกพี่น้องอีแม่หลานแล้วก็ล่ะ ไปเก็บเห็ดจ้ะ ได้อยู่แกงหนึ่งพี่น้องแกงถ้วยได้ยังเนาะ แต่ว่าผสมอยากย่าง บัดได้เห็ดน่ะ ได้อยู่โคกเจ้าของ แตกอยู่ยังไงอยู่เห็ดตะไคร้ บัดไปโคกไงพี่น้องเอ้ยย่างแต่ต้นยันปลายทางกลับมาอีกได้เห็ดอยู่5-6 ดอกนึงพี่น้อง เห็ดไม่ให้ได้เกิดหลายนะคะ เกิดแต่อยู่โคกเจ้าของ ผ่านได้เด้อ
ปากงามแต่เธอไหม
มากินตำฮงน้ำหลาไอ้
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้พี่น้องมองอะมะระขี้นก พี่น้องหลายคนถามว่า มะระขี้นกมันแซ่บบ่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยมากมายนะคะพี่น้องมันก็ขมมาล่ะ หัวแข็ง กระเทียมโทน รสไม่ล่าสุดจ้ะ เขามาพร้อมส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปุกละ100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ รสนี่หวานพอดีจ้ะ รสน้ำผึ้งลงแล้ว หอมคือเก่าพี่น้อง เอ้ย ท่านนี่หอดสายอยู่ 40 นาทีเหรอ บักเขือเปราะ มะระขี้นกอันเนี้ย มันแซ่บสู้มะระขี้นกบ้านเฮาบ่ได้จ้ะ อันนี้มันจะขมเหม็นๆ หืนๆ น่ะ ถ้าเป็นมะระพื้นบ้านที่แบบกินดูๆ อีแม่เพิ่นปลูกอ่ะ มันจะกรอบ มันจะบ่หืนเลยจ้ะ ขมแบบแซ่บๆ แหม อันนี้มันขมแบบขิวๆ ขม เอ้า เหงื่อแตก ใส่เครื่องบักหลาย เทบักเขือเทศใส่หลายโพด นั่นแหละมันแซ่บพี่น้อง น้ำบักเขือเทศมันจะออกส้มๆหวานๆนะคะ โอ้นัวแฮง สุดยอดพี่น้อง ขนาดเอาปานนี้ยังแซ่บนะ แต่ว่าถ้า อากาศดีมันสิกินได้ดีกว่านี้นะพี่น้องมันกินได้โดน มันกินได้แซ่บเพราะว่าถ้าร้อนแล้วมันอยู่ยากนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละ ตำใส่เครื่องหลายพี่น้อง มันค่อยแซ่บ อุลัว มันอุลัวเข้ากัน มักผักอีหยังก็เอาใส่ มะระขี้นกเนี่ยมันก็ขมอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋ากินเพราะเป็นยาคืออยากกินจึงค่อยกินเด้อค่ะพี่น้องนะเอาก่อนเข้าจากกันไปเด้อค่ะ แม่แม่ป้าป้าแล้วก็ พี่ๆหลายคนถามมาเมื่อไหร่กระชายขาวจะออกมาจำหน่ายคะเพราะอิหล่าโพสต์ไปประมาณกลางเดือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋า กาแฟมันเป็นแบรนด์เดียวกันกับกาแฟเด้อค่ะเป็นแบรนด์เดียวกันกับกาแฟ B7 เด้อค่ะแล้วก็โรงงานเดียวกันนะคะโรงงานชั้นนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นสมุนไพรนะคะเป็นกระชายขาวสกัดสูตรเข้มข้นเด้อค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะเด็กน้อยอายุ9ปีขึ้นไปก็กินได้ค่ะพี่น้องจ๋าเด็กนะคะทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารนะคะผู้ใหญ่วันละ2แคปซูลหลังอาหารได้พี่น้องตอนเช้านะคะช่วยทำบำรุงร่างกายเฮา ต้านปอดลดปอดอักเสบปอดติดเชื้อไวรัสลงจังซี่นะหอบหืดเด้อพี่น้องแล้วก็ แน่นหนาอกนะคะสามารถกินกระชายตัวนี้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นกระชายขาวด้วยค่ะวันละ1แคปซูลเมื่ออยากจะเอาแคปซูลให้เมืองเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มันมาในรูปแบบนี้นะคะ นี่ กลิ่นหอมนะคะพี่น้องหอมสมุนไพร หนึ่งกล่องเนี้ยจะมีทั้งหมด 6 แคปซูลนะคะ เห็นบ่แคปซูลมันจะเป็นสีนี่สีเหลืองนะคะ หอมนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมขมิ้นหอมกระชายเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าทานง่ายนะคะ ไม่กลิ่นฉุนแรงนะ แนะนำเลยค่ะ คือมันไม่ใช่กินแล้วลดแล้วก็หายนะคะ มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานะคะบำรุงร่างกายบำรุงปอดลดปอดติดเชื้อนะคะ ป้องกันไว้นะคะ ยุคสมัยนี้เด้อพี่น้องเด้ออะไรที่เป็นการบำรุงร่างกายตัวเองนะคะ โดยเฉพาะสารสกัดสมุนไพรนะคะอิหล่าก็แนะนำเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ขายดีนะคะ มาใหม่แล้วนี่ก็เปิดจองไปเยอะเลยค่ะ พี่น้องจ๋าราคานะคะ 1 กระปุกมีทั้งหมด 60 แคปซูลนะคะ เปิดตัวในราคา 180 บาทนะคะ ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ กระเทียมโทนนะคะล็อตนี้นะคะล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อัปเดตวันนี้ก็คือล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ เข้ามาทั้งหมดนะคะ 3,000 กระปุกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะ สีสวยนะคะ เหลืองพอดี ดองน้ำผึ้งพอดีนะคะ พร้อมกินเลยเปิดแล้วก็กินได้เลยพี่น้องจ๋าหวานไม่มากหวานไม่เลี่ยนนะคะ พี่น้องจ๋ารอบก้อนนี่กลิ่นของน้ำผึ้งมันจะแห้งนะคะ รอบนี้หลานลดน้ำผึ้งลงเด้อค่ะพี่น้องจ๋าล็อตนี้การันตีนะคะว่าสวยมากอยากให้พี่น้องจับจองไว้เด้อค่ะเด้อใกล้สิหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อกระปุกละ100 บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าไม่รวมค่าจัดส่งนะจ๊ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมานะคะ แล้วก็หรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะอิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า